ถ้าพูดถึงการกำหนดรหัสผ่านของ eFiling นั้น รู้หรือไม่ว่าการกำหนดรหัสผ่านไม่ใช่ว่าจะตั้งอะไรยังไงก็ได้นะจ๊ะเธอ มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกกันว่าเงื่อนไขการกำหนดรหัสผ่านนั้น เงื่อนไขแรกก็คือ จะต้องมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษรด้วยกัน และมากสุดไม่เกิน สิบหก ตัวอักษร แต่ถ้าใครอยากจะตั้ง สิบหก ตัวอักษรก็ได้เลยนะจ๊ะ แต่แน่นอนอะว่าต้องจำให้ได้ด้วยล่ะ ไม่ใช่มาลืมกันภายหลัง เงื่อนไขที่สองนั้นก็คือต้องประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z และตัวเลข ศูนย์ ถึง เก้า โดยอักษรภาษาอังกฤษนั้นจะต้องมีตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวอักษร หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่ต้องห้ามเกิน สิบหก ตัวอักษรนะ เลิศไหมล่ะ เงื่อนไขที่สามนั้น การตั้งรหัสผ่าน ห้ามเลยนะ ห้ามใช้คำว่า password password P A S S W O R D คำนี้ห้ามไม่ได้ เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะคำว่า password นั้นมันเป็นคำที่ง่ายต่อการคาดเดายังไงล่ะจ๊ะ และเงื่อนไขที่สี่ เงื่อนไขสุดท้าย การตั้งรหัสผ่านต้องไม่เหมือนหรือคล้ายกับชื่อผู้ใช้หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า user นั่นเอง จากเงื่อนไขทั้งหมดของการตั้งรหัสผ่านนั้น ก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไร ในระบบก็จะมีคำอธิบายอธิบายไว้อยู่ ดูกันให้ดีๆด้วยนะ ไม่ใช่ตั้งสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดแล้วก็มาลืมกัน ไม่เลิศ เนี่ย การกำหนดรหัสผ่านง่ายจะตาย มายื่นออนไลน์กันเยอะๆนะ แล้วพบกันใหม่ บาย